เนี่ยคนท้องครูจ๊อบเคลียร์ให้ชัดก่อนนิดนึงว่าสามารถออกกำลังกายได้ไหม เอาเป็นท่าที่จะช่วยคุณแม่สามารถแบบคลอดน้องได้ง่ายมากขึ้น
นะคะมา support ด้านข้างของเข่าแล้วเหมือนเราเอาเข่าอ่ะยืดลงไปหามือเหมือนเรากดลง
สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่หรือจะฝ้ายนะคะ วันนี้เนี่ยต้องบอกว่าเราอยู่กันที่สตูดิโอโยคะที่ลาลาบายสปานั่นเอง เพราะว่าฝ้ายเป็นลูกศิษย์แล้วก็เรียนที่นี่เรียนจริง เพิ่งจบคลาสเมื่อสักครู่กันเลยนะคะ วันนี้เลยอยากจะแบบชวนครูจ๊อบ ซึ่งเป็นคุณครูที่แบบสอนในคลาสที่ฝ้ายเรียนนี่แหละ มาบอกเคล็ดลับมาสอนอะไรเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องโยคะละกันนะคะ เดี๋ยวเริ่มถามครูจ๊อบกันเลยว่าจริงๆแล้วครูจ๊อบเป็นครูโยคะอยู่แล้ว สอนมาแบบแอบกี่ปีแล้วคะ
ใช่ค่ะ โอ้น่าจะ10 ปีแล้วค่ะ
คือเป็นผู้เชี่ยวชาญไว้ใจได้ คือมีปัญหาปวดเมื่อยตรงไหนฝ้ายก็ชอบถามครูจ๊อบครูจ๊อบจะมีท่าให้เราไปฝึกนะคะ ก็เดี๋ยวเริ่มกันเลยดีกว่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยคนท้องครูจ๊อบเคลียร์ให้ชัดก่อนนิดนึงว่าสามารถออกกำลังกายได้ไหม
คือจริงๆไม่มีการห้ามนะคะว่าคนท้องห้ามออกกำลังกายฉะนั้นสามารถออกได้ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สามารถออกได้ทุกตลอดทุกไตรมาสเลยแต่ว่าในช่วงแรกๆเนี่ยค่ะก็ ทารกในครรภ์อาจจะแบบเปราะบางอยู่ยังไม่แข็งแรงก็อาจจะสักแบบ3เดือน12สัปดาห์ขึ้นไปถึง16สัปดาห์ตอนเนี้ยทารกเริ่มแข็งแรงแล้วก็จะค่อยๆเริ่มมาออกกำลังกายได้ค่ะแล้วก็โยคะก็เป็นการฝึกแบบหนึ่งที่แนะนำให้ออกกำลังกายในช่วงตั้งครรภ์ค่ะ
ค่ะ ซึ่งจะบอกว่าฝ้ายอ่ะพอจริงๆเราเป็นคนออกกำลังกายอยู่แล้ว แต่พอตั้งครรภ์ปั๊บเริ่มในการเล่นโยคะเป็นครั้งแรกว่ากันอย่างนั้นเลยก็คือเราก็หาข้อมูลแล้วก็สอบถามที่นี่มาว่าเล่นได้ไหมต้องเริ่มวีที่เท่าไหร่ซึ่งครูจ๊อบก็บอกไปแล้วแหละทีนี้เนี่ยการเล่นโยคะมันดีกับคนเป็นแบบคุณแม่ยังไงคะครูจ๊อบ
ค่ะก็คือสมมติว่า คนตั้งครรภ์เนี่ยเขาก็จะแบบปวดเมื่อยง่ายมันก็จะลดอาการพวกปวดเมื่อยไม่ว่าจะเป็นปวดหลังปวดขาหรือการเป็นตะคริวนะคะแล้วก็ช่วยให้คุณแม่เนี่ยยังมีสุขภาพที่ดีแล้วก็สามารถที่จะมีสภาพจิตใจที่แบบลดอาการเครียดแล้วก็เหมือนกับเวลามาอยู่กับลมหายใจเราก็จะได้มีสติมากขึ้นแล้วก็มันสามารถควบคุมอารมณ์ให้มันคงที่ได้ค่ะแล้วก็อาจจะช่วยให้เราแบบหลับสบายขึ้นเมื่อลดอาการเครียดต่างๆค่ะ
ค่ะ จะบอกว่า confirm มากว่าสิ่งที่ครูจ๊อบพูดตรงแบบ checklist นี่คือตรงทุกจุด คือบางคนเป็นคุณแม่เหมือนฝ้ายเองเนี่ยก็คือทำงานไปด้วยแน่นอนว่าความเครียดแค่ไม่ท้องอ่ะ
ค่ะ อืม
<laughs> ก็เครียดอยู่แล้ว แล้วพอยิ่งท้องเหมือนร่างกายเราแบบสรวนเปลี่ยนทุกอย่างมันเลยทวีความแบบความเครียดมากขึ้น
อืม
และอาการปวดหลังปวดขาตะคริวมันมาหมดจริงๆ เดี๋ยวให้ครูจ๊อบลองยกตัวอย่างท่านนึงละกันเผื่อแบบใครดูแล้วแบบจะได้ฝึกเองที่บ้าน
ได้ ค่ะ
เอาเป็นท่าที่จะช่วยคุณแม่สามารถแบบ คลอดน้องได้ง่ายมากขึ้นงั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยค่ะคุณจ๊อบท่าที่จะให้ทำก็คือเป็นท่านั่งใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ เป็นท่า cat pose นะคะ
ค่ะ
เริ่มแรกนะคะ เราก็อาจจะหาผ้ามาปูรองเป็นผ้าห่มหรือว่าผ้าขนหนูใหญ่ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
มาลอง support เข่าให้เข่าเรานุ่มขึ้นนะคะ
ได้เลย ใช่
แล้วก็วางมือไปเป็นท่าเหมือนเราทำท่าคลานนะคะ
ค่ะ ค่ะ
จากนั้นเนี่ยเราจะเริ่มขยับกระดูกสันหลังโดยการหายใจเข้าก่อน หายใจออกเนี่ยเราโค้งหลังขึ้นมาเหมือนเราเอากล้ามเนื้อท้องเนี่ยยกเบบีเขาขึ้นมาจนให้หลังเราโก่งๆ และก็เคลื่อนต่อหายใจเข้า หายใจออกขณะที่เราโก่งหลังขึ้นมา เราค้างไว้ได้เลย 10 วินาที จากนั้นเราทำเป็นเซตนะคะ หายใจเข้า หายใจออกค้างไว้แล้วนับ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 แล้วหายใจเข้า หายใจออก ถ้าเราค้างไม่ได้นานถึงขนาด 10 เคลื่อนไปเลย ถ้าเรารู้สึกว่าเราไม่ไหวแล้วนะคะ ถ้าเราเหนื่อยก็หายใจออกเคลื่อนไป หายใจเข้า หายใจออกโค้ง last round หายใจเข้า เรากลับมาหลังตรง หายใจออกถ้าไหวอีกรอบนึงเราก็ค้างไว้นานหน่อย ขณะค้างท่าเนี่ยเราสังเกตว่าเราหนีบหัวไหล่ขึ้นมาหรือเปล่า เราไม่เกร็งไหล่ เราไม่เกร็งคอ เราไม่กลั้นหายใจ และหายใจเข้ากลับมา หายใจออกค่อยๆลดสะโพกเป็นท่านั่งญี่ปุ่น แล้วก็กลับขึ้นมานั่งค่ะ
เราจะรู้สึกสบาย
ใช
สบายหลั่งล่างสบายตัวมากขึ้น
ค่ะ คือจริงๆ อันเนี้ยมันจะฝึกควบคุมกล้ามเนื้อรอบๆท้อง
อืม
รอบๆกระดูกสันหลัง ทำให้เรามีพื้นที่ที่หลังมากขึ้นนะคะ
ค่ะ
แล้วก็เวลาที่เราไปอยู่ในห้องคลอดเนี่ย ถ้าเราฝึกลมหายใจเป็นประจำอ่ะ เราจะสามารถควบคุมลมหายใจแล้วมันอาจจะมีแรงเบ่ง
อื
มากขึ้นค่ะ
เพราะแน่นอนเวลาคลอดน้องยิ่งคลอดเองเราก็จะชอบเห็นในหนังเนาะคุณหมอก็จะให้แบบ
ฮู้อะไรอย่างเงี้ย
ซึ่งมันก็คือต้องใช้การหายใจนี่แหละ
ใช
ฝึกไว้ก่อนดีกว่าค่ะเหมือนเราทำการบ้านมาก่อนเนาะ
่ ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะอันนี้ก็คือเป็นท่าแรกที่ฝึกกันง่ายๆได้ขออีกท่าหนึ่งค่ะคุณจ๊อบ
ได้ค่ะ อีกท่าหนึ่งนะคะ
ค่ะ
เราจะนั่ง ถ้าเกิดนั่งหันข้างน่าจะเห็นมากกว่าน้องฝ้ายหันหน้ามาทางด้านนี้
ได้เลย ค่ะ
เป็นท่าผีเสื้อ
ใช่
butterfly ของเรานั่นเองนะคะ
ค่ะ
ดึงส้นเท้าเข้ามาหาข้อพับสะโพก
ค่ะ
ตรงหาเชิงกรานได้มากที่สุด เท่าที่เราจะมากได้จนเราเริ่มรู้สึกตึง จากตรงเนี้ยเราก็เอามือนะคะมา support ด้านข้างของเข่า แล้วเหมือนเราเอาเข่าอ่ะยืดลงไปหามือเหมือนเรากดลงบางคนเนี่ยเขาจะเอามือกดลงไปที่เข่าอย่างนี้เลย
อย่างนี้
แต่จอมไม่แนะนำจอมเอามือให้เอามือ support อย่างนี้มากกว่า แล้วเราออกแรงขา กดมือลงไป
อืม
จากตรงนี้น้องฝ้ายก็โน้มตัวไปข้างหน้า 45 องศา แล้วสังเกตบางคนเนี่ยน้องฝ้ายลองทำท่าโค้งหลังนะคะ บางคนจะโค้งหลังอย่างนี้ขึ้น
อืมพออะไร
ห่อไหล่ขึ้นมา เราไม่ห่อไหล่ เราไม่ยกไหล่ เราคีบหลังตรง แล้วก็โน้มลงไปเท่าที่เราจะโน้มได้นะคะ อย่าลืมที่จะออกแรง
กดใช่ไหมคะ
ใช่ กดขาลงไปที่มือ ก็คือเราต้องการยืดด้านในของขาตรงขาหนีบ บริเวณข้อพับสะโพกเราเนี่ยให้มันตึงไว้ แล้วก็ค้างท่าไว้เลยค่ะ ประมาณ 15-30 วินาที แล้วตอนค้างท่าเราทำอะไร เราลองหายใจออกช้าๆ ยาวๆ ลองหายใจเข้าตามธรรมชาติ แล้วหายใจออกให้น้องฝ้ายนับ 1 2 3 แล้วหายใจเข้าตามธรรมชาติ ถ้าหายใจออกได้ยาวมากกว่า 3 ลมหายใจก็ไป สามารถอยู่ได้จนถึง 10 เลยค่ะ และถ้าโอเคแล้วเราก็ค่อยๆกลับขึ้นมานะคะ ท่านี้มันช่วยเปิดข้อพับสะโพกขยายมดลูกเรามากขึ้นเพื่อให้เรามีความพร้อมนะคะแล้วก็ลดอาการเจ็บขณะตั้งครรภ์ได้ด้วยค่ะ
ตรงนี้นะ ค่ะ อืม อืมค่ะซึ่งจริงๆอันนี้แชร์ให้ฟังว่าลมหายใจคือที่คุณจอบอกว่าพยายามแบบหายใจออกให้ได้นานขึ้นแรกๆมันไม่มีทางนานเลย
ใช
แรกๆมันจะแค่แบบหายใจเข้าแล้วก็ออกแล้วก็
่
<laughs> หมดแล้ว
ใช่
แต่ว่าพอแบบฝึกไปเรื่อยๆมันก็จะได้มากขึ้นเอง
ต้องฝึก ใช่ค่ะต้องฝึก
อืม
ถึงจะทำได้นะคะ
ก็ถือว่าเป็น2ท่าง่ายๆแล้วกันนะคะที่แม่ๆสามารถฝึกแล้วก็ทำตามแบบนี้ที่บ้านได้ทีนี้สมมติว่าแบบคุณแม่แบบเล่นโยคะชอบและคลอดน้องเรียบร้อยอยากกลับมาเล่นอีกมันต้องใช้เวลานานไหมคุณจ๊อบสมมติว่าคนที่แบบต้องคลอดธรรมชาติหรือผ่าคลอดกว่าจะกลับมาเล่นได้อีกอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะคือจริงๆถ้าคลอดธรรมชาติก็จะฟื้นตัวได้เร็วกว่า
อืม
ค่ะก็ประมาณ1เดือนก็แบบกลับมาได้แล้วแต่ถ้าเกิดว่าผ่าคลอดเนี่ยระยะการฟื้นตัวก็จะนานกว่าอาจจะเป็น2หรือ3เดือนค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องรอให้แผลเราเนี่ยหายสนิทก่อน
อืม ค่ะ
นะคะถ้าแบบบางคนเนี่ยอาจจะแบบรู้สึกว่ามันหายแล้วแต่ควรจะรอระยะเวลาเพราะว่าเราไม่รู้จริงๆว่าแผลข้างในเนี่ยมันสมานหรือยังทางนี้ก็ให้ปรึกษาคุณหมอที่ดูแลเราอยู่อะค่ะก็จะบอกเราได้ว่าแบบเราเริ่มออกกำลังกายได้หรือยังค่ะ
อืม ค่ะ โอเคทีนี้ก็ถือว่าเป็นแบบ ความรู้เกร็ดเล็กๆน้อยๆที่ฝ้ายอ่ะมาเรียนที่แบบละลาบายสปากับครูจ๊อบแล้วแบบเออชอบแล้วมันก็กินแล้วเรารู้สึกว่าแบบร่างกายเราได้ผ่อนคลายเรารู้สึกสบายตัวขึ้นแค่นี้คนเป็นแม่ <laughs> แปลว่าก็ฟินแล้วอาจจะไม่ต้องแบบโอ้โหท่าแบบ advance อะไรเยอะแยะเอาไปฝึกตอนแบบคลอดน้องเรียบร้อยแล้วก็ได้แต่ว่าการที่แบบฝ้ายเชื่อว่าถ้าคุณแม่ relax คุณแม่มีความสุขก็จะส่งผลถึง baby ด้วยนะสุดท้ายครูจ๊อบฝากถึงแม่ๆนิดนึงแบบบางทีเราแบบอาจจะเครียดกังวลอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราควรจะแบบยังไงดีกับการดูแลตัวเองง่ายๆ
ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะก็คืออยากให้กำลังใจสำหรับคุณแม่ๆที่ท้องนะคะว่าเราสามารถทำทุกอย่างได้แล้วก็ไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ อยู่เฉยๆอยู่นิ่งๆนะคะถ้าเกิดกิจกรรมอะไรที่เราเคยทำเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะไม่ว่าจะเป็นการเดินก็แนะนำให้เดินอย่างน้อยวันละ30นาทีแล้วก็ถ้าเกิดเราสามารถทำท่ายืดเหยียดตัวเองได้เนี่ยก็จะช่วยลดอาการปวดเมื่อยจากการนั่งนานๆอย่านั่งท่าเดิมนานๆค่ะ
ค่ะก็ขยับเขยื้อนร่างกายบ้างนะคะไม่งั้นเดี๋ยว
อืม
baby ก็อึดอัดเนาะคุณแม่ก็ต้องขยับร่างกายบ้างจะได้แบบรู้สึกสบาย
ใช่
relax มากขึ้นวันนี้ขอบคุณครูจ๊อบมากเลยค่ะชวนมาคุยแล้วก็ได้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยก็น่าจะเป็นประโยชน์กับแม่ๆด้วยนะคะขอบคุณที่ติดตามกันถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ Subscribe หรือจะฝ้ายด้วยค่ะลาทุกคนไปก่อนบ๊ายบายสวัสดีค่ะ